ปกติเพื่อนๆหาคอนเทนต์จากไหนกันบ้างคะ จากที่ออมพัฒน์เคยนำเสนอไปครั้งก่อนเนาะ เราก็จะหาจาก Google Trends ก็ได้นะคะ ปกติก็จะใช้บ่อยนะคะ หรือว่าเป็นร้านค้าหรือธุรกิจที่คล้ายกันกับเราก็ได้ จะเป็นคู่แข่งก็เรียกอย่างนั้นได้นะ หรือจะเป็นปัญหาปัญหาของลูกค้า หรือบริการต่างๆที่มีอยู่ก็ได้ แต่วันนี้ออมพัฒน์จะทำตัวตอบปัญหาเนี่ยเป็นคอนเทนต์วิดีโอจากการตอบคำถาม เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวขอหั่นกุนเชียงแป๊บหนึ่ง ให้เราเข้าไปที่คำถามใต้โพสต์นะคะ แล้วให้ไปกดค้างเอาไว้เลยนะคะ ซึ่งมันจะขึ้นการตอบกลับ ให้เราตอบกลับด้วยวิดีโอค่ะ แล้วก็จะเลือกวิดีโอที่เราเตรียมเอาไว้ หรือที่เราทำสดเลยก็ได้นะ จากนั้นเข้าไปที่รูปตรงรูปภูเขานะคะ เลือกรูปที่เตรียมไว้แล้วก็กดลบพื้นหลังนะคะ เราก็จะได้ออกมาเป็นภาพแบบนี้ ซึ่งในระหว่างนั้นเนี่ยเราสามารถเลื่อนจัดแต่งตำแหน่งที่เราจะวางสติกเกอร์ได้เลยนะคะ จากนั้นไปจิ้มตรงสติกเกอร์อีก แต่คราวนี้ให้เราเข้าไปตรง GIF นะคะ แล้วเลือกหาคำนะคะ อันนี้เลือกเป็น follow มาแล้วกันนะคะ เพื่อนๆสามารถทำสต็อกไฟล์นี้เก็บเอาไว้นะคะ ใช้พื้นสีดำหรือกลับกล้องลง เลือกคำที่จะใช้แล้วก็ตกแต่งให้สวยงาม ฝากกดไลค์กดแชร์ เซฟเก็บไว้ดูกันด้วยค่ะ